ใช่ใช่ไหม โอ้ยจิแม่นภารกิจหลายยายยายเวียกหลายยายนั้นเวียกหลายเนาะเอาสนิทกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเว้าให้ฟัง บ๊ายบายก่อนนอนค่ะ สวัสดีค่ะ ใครนี่ใครปึงปึงแว่นตา สังเกตแว่นตายายเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาเหล็กมัดไว้เสียกมัด เพิ่งเปียงบืนหน้าบืนหลังอยู่ จะได้อยู่เป็นสุขเด้อนี่คุณ ไปนอนไปลูกไป ย่าคุยหน่อยไปคุยกับเพื่อนเพื่อนหน่อย หรือจะให้ย่านอน ไปปิดไฟนอนกันอ่ะใกล้สิแล้วแล้ว หลานหลับพุ่นแล้ว เดี๋ยวก็เกาดากเกาก้นอยู่หั่นละเกาให้ในย่าอยู่หั่นละ ตอนนี้
หนังหนังหนัง
พากันกินข้าวแลงกันละไป สินอนกันละยังพี่น้องเอ้ย ภารกิจมื้อนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ มื้อนี้ก็มา มาทักทายก่อนนอนเด้อ ถ้าอัดคลิป อัดคลิปไว้มื้ออื่นเสียงโรงงานเขาก็บ่ค่อยได้ยินดอกโรงงาน กระดาษก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ คันพวกอยู่ใกล้ๆเสียงโรงงานเขาก็บ่ค่อยได้ยินดอกโรงงาน กระดาษก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ คันพวกอยู่ใกล้ๆได้พันได้พันสอง พันสองประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวมากอะประมาณเดือนเดือน เดือน นี่สิอัดอัดวิดีโออัด เขาเอิ้นหยังอะถ่ายทอดสดติ ยายก็ถ่ายบ่ได้ดอกหลานกวนพี่น้อง
หนัง
อ่า ใช่ใช่ไหม โอ้ยจิแม่นภารกิจหลายยาย ยายเวียกหลายยายนั้นเวียกหลายเนาะ หรือจะให้ย่านอน ไปปิดไฟนอนกันบ่มบ่ำอยู่ สมัยตะกี้ยายก็ไปเฮ็ดงานในโรงงานนี่แหละค่ะ แล่นกระดาษนี่ละ ยายซื้อบ้านไว้เอาบ่เคยได้คิวเนาะสมัยตะกี้ โอ้ยจิแม่นลำบากพี่น้องเอ้ยสุสิ แล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นจนสิได้เงินเขา เบิ่งเปียงเบิ่งเปียงอันไว้พี่น้องเอ้ยเหมือนแว่นตาหลายอันแล้ว <laughs> อัน ยังบ่ทันได้เพื่อนหลายอยู่พี่น้องเอ้ยได้พันหนึ่งจะให้หน้าพี่น้อง
ใคร
นี่
ใคร
อืม มันต้องลงมือละสองคลิปค่ะมือละสองคลิป มันลงหลายบ่ได้มันบ่มีเวลาเฮ็ด ชลบุรีมื้ออื่นจ้ะชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกแบกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย เพิ่งเปียงบืนหน้าบืนหลังอยู่ จะได้อยู่เป็นสุขเดี๋ยวนี้ ไปนอนไปลูกไป ย่าคุยหน่อยไปคุยกับเพื่อนๆ พากันกินข้าวแลงกันละไป สินอนกันละยังพี่น้องเอ้ย ภารกิจมื้อนี้ก็ใกล้แล้วล่ะมีนมอัดปากอยู่นี่เบาบ่ทันได้ ใช่ไหมคะน้องใบบัว บ่มบ่ำอยู่ สมัยตะกี้ยายก็ไปเฮ็ดงานในโรงงานนี่แหละค่ะ แล่นกระดาษนี่ละ ยายซื้อบ้านไว้เอาบ่เคยได้ชลบุรีมื้ออื่นจ้ะชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกแบกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ไหม โอ้ยจิแม่นภารกิจหลายยายยายเวียกหลายยายนั้นเวียกหลายเนาะ อันไว้พี่น้องเอ้ยเหมือนเป็นตาหลายอันหรอ <laughs> อัน ยังบ่ทันได้เพื่อนหลายอยู่พี่น้องเอ้ยได้พันหนึ่งเช้าบ่มีเวลาได้ ได้อัดคลิปก็สิลงเลยยามมื้อเช้า หรือจะให้ย่านอน ไปปิดไฟนอนกัน เพิ่งเปียงบืนหน้าบืนหลังอยู่ จะได้อยู่เป็นสุขเดี๋ยวนี้ ไปนอนไปลูกไป ย่าคุยหน่อยไปคุยกับเพื่อนๆ อืม ตอนนี้ก็เงียบเงียบอยู่ค่ะไอ้ปทุมบ้านเฮา ข้างหมู่บ้านนี่ก็เป็น มิแจะแจะแจะโอ้ย หลานน้อย อื่นเช้าก็สิ ตีสี่แต่ตั้งเวลาไว้ตีสี่พี่น้องไป ได้พันได้พันสอง พันสองประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวมากอะประมาณเดือนเดือน เดือนแจะแจะแจะโอ้ยหลานน้อย อื่นเช้าก็สิ ตีสี่แต่ตั้งเวลาไว้ตีสี่พี่น้องไป อืม ตอนนี้ก็เงียบเงียบอยู่ค่ะไอ้ปทุมบ้านเฮา ข้างหมู่บ้านนี่ก็เป็น มันต้องลงมื้อละสองคลิปค่ะมื้อละสองคลิป มันลงหลายบ่ได้มันบ่มีเวลาเฮ็ด ใครนี่ใคร เบิ่ง เบิ่งแว่นตาสังเกตแว่นตายายเด้อนี่ <laughs> ได้เอาเอาเหล็กมัดไว้เสียกมาชลบุรีมื้ออื่นจ้ะชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกแบกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย ได้บ่เดือนเดือนนึงนี่ล่ะจ้า นี่ ยากนำคนน้อยแหละสิถ่ายทอดสดก็ถ่ายบ่ได้ดอกบ่มีสมาธิค่ะ เด็กน้อยกวน ส่วนสินอนเว้าว่าซั่น พากันกินข้าวแลงกันละไป สินอนกันละยังพี่น้องเอ้ย ภารกิจมื้อนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ เบิ่งเปียงบืนหน้าบืนหลังอยู่ จะได้อยู่เป็นสุขเด้อนี่ ไปนอนไปลูกไป ย่าคุยหน่อยไปคุยกับเพื่อนๆคนน้อยแหละสิถ่ายทอดสดก็ถ่ายบ่ได้ดอกบ่มีสมาธิค่ะ เด็กน้อยกวน ส่วนสินอนเว้าว่าซั่น อืม ตอนนี้ก็เงียบเงียบอยู่ค่ะ ไอ้ปทุมบ้านเฮา ข้างหมู่บ้านนี่ก็เป็น มีนมอัดปากอยู่นี่เว้าบ่ทันได้ ใช่ไหมคะน้องใบบัวใกล้สิแล้วแล้ว หลานหลับพุ่นแล้ว เดี๋ยวก็เกาดากเกาก้นอยู่หั่นล่ะเกาให้แน่ย่าอยู่หั่นล่ะ ตอน มื้อนี้ก็มา มาทักทายก่อนนอนเด้อ ถ้าอัดคลิป อัดคลิปไว้มื้อได้พันได้พันสอง พันสองประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวมากอะประมาณเดือนเดือน เดือน นี่สิอัดอัดวิดีโออัด เขาเอิ้นหยังอะถ่ายทอดสดติ ยายก็ถ่ายบ่ได้ดอกหลานกวนพี่น้อง กิ้วเนาะสมัยตะกี้ โอ้ยจิแม่นลำบากพี่น้องเอ้ยสุสิ เลี้ยวแต่ละมื้อแต่ละเว้นจะสิได้เงินเขา เบิ่งเปียงเบิ่งเปียง ชลบุรีมื้ออื่นจ้าชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกเบรกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย นี่นมอัดปากอยู่นี่เว้าบ่ทันได้ ใช่ไหมคะน้องใบบัวใกล้สิแล้วแล้ว หลานหลับพุ่นแล้ว เดี๋ยวก็เกาดากเกาก้นอยู่หั่นล่ะเกาให้แน่ย่าอยู่หั่นล่ะ ตอนแจะแจะแจะโอ้ย หลานน้อย อื่นเช้าก็สิ ตีสี่แต่ตั้งเวลาไว้ตีสี่พี่น้องไป ไปนอนบ้านเด้อพี่น้องเป็นหยังติ ไปเฝ้างาน ย่านมัวหมดก่อน อันงานดีๆเขากันรัดคิวรัดอันไว้พี่น้องเอ้ยเหมือนเป็นตาหลายอันหรอก <laughs> อัน ยังบ่ทันได้เพื่อนหลายอยู่พี่น้องเอ้ยได้พันหนึ่งได้บ่เดือนเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้า นี่ ยากแล้วเสียงโรงงานเขากับบ่ค่อยได้ยินดอกโรงงาน กระดาษก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ คันพวกอยู่ใกล้ๆใครนี่ใคร เบิ่งเบิ่งแว่นตาสังเกตแว่นตายายเด้อนี่ <laughs> ได้เอาเอาเหล็กมัดไว้เสียกมัด เอาสนิทกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเว้าให้ฟัง บ๊ายบายก่อนนอนค่ะ สวัสดีค่ะได้พันได้พันสอง พันสองประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเลี้ยวมากอะประมาณเดือนเดือน เดือนอ่า ใครนี่ใคร เบิ่ง เบิ่งแว่นตาสังเกตแว่นตายายเด้อนี่ <laughs> ได้เอาเอาเหล็กมัดไว้เสียกมาชลบุรีมื้ออื่นจ้ะชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกเบรกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย นี่สิอัดอัดวิดีโออัด เขาเอิ้นหยังอ่ะถ่ายทอดสดติ ยายก็ถ่ายบ่ได้ดอกหลานกวนพี่น้อง เช้าบ่มีเวลาได้ ได้อัดคลิปก็สิลงเลยยามมื้อเช้า ชลบุรีมื้ออื่นจ้ะชลบุรี ไปส่งกล่องคือเก่าเลยค่ะไปเบรกเบรกหามหามคือเก่านั่นล่ะยาย มื้อนี้ก็มา มาทักทายก่อนนอนเด้อ ถ้าอัดคลิป อัดคลิปไว้มื้ออื่น พากันกินข้าวแลงกันละไป สินอนกันละยังพี่น้องเอ้ย ภารกิจมื้อนี้ก็